วันนี้เดี๋ยวก่อนจะพาทุกคนไปเลือกชุดพร้อมบอกเคล็ดลับเลือกชุดหน้าร้อนกัน
อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของเนื้อผ้า
เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อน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 ดังนั้นผ้าที่เราเลือกใส่ไม่ควรจะหนาเกินไปยิ่งถ้าเน้นระบายอากาศได้ยิ่งดี
ดังนั้น ยิ่ง
อย่างที่สองก็คือเรื่องของการ
ดี
match
พอเป็นซัมเมอร์หน้าร้อน
เราสามารถเลือกใส่สีที่มันมีความสีสันสดใสได้ความสนุกให้กับการแต่งตัวเอาสไตล์ต่างๆมา
เพิ่ม รวมถึง
match กัน อย่างนี้ก่อนก็จะเลือกเอาเป็นเสื้อเชิ้ตโบลิ่งสีสันสดใสมา match เข้ากับกางเกงลูกฟูกสีหรืออย่างตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตวินเทจสไตล์คาวบอยมา match เข้ากับกางเกงขาสั้นชิโน่สีขาวมา match ทั้งสีทั้งสไตล์ก็จะมีความสนุกมากขึ้นที่สามอย่าลืมพาเพื่อนมาช่วยดูด้วยนะครับจริงความอยากได้ของเราบางทีก็ทำให้เราหน้ามืดตามัวว่าที่เราใส่เนี่ยมันสวยไปหมดดังนั้นต้องมีเพื่อนมาคอยเตือนสติว่าอันไหนผ่านไม่ผ่านแบบจริงๆ
มา ครีม มา พอเอา อย่าง พอเอา คิด ดัง และอย่างสุดท้ายนะครับบอกเลยก็คือเรื่องของกิน
เอาจริงๆมันสำคัญมากนะสำหรับผู้ชายเนี่ยเพิ่มความมั่นใจได้เยอะมากวันนี้ก็มีตัวช่วยก็คือหอมใหม่จากซีรีส์
อย่าง น้ำหอม
For Men ของ Oriental Princess น้ำหอมกลิ่นใหม่แนว
เป็น
aromatic citrus หอมสะอาดโดยกลิ่น
มาก
top note ของเขาจะเป็นกลิ่นมิ้นท์เปลือกเลมอนและเกรปฟรุตบอกเลยว่าเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆให้ feel หอมสะอาดสดชื่นนอกจากนั้นแล้วเขายังมีมิติความเท่ด้วยกลิ่นของ
ซึ่งบอก ให้ นอก
ginger เครื่องเทศอื่นๆกับกลิ่นโทน
ถึง
woody จากไม้จะมาช่วยเพิ่มมิติความเท่ได้อย่างมั่นใจสุดๆสำคัญตัวนี้มั่นใจได้เลยฉีด1ครั้งติดทน
จะหอม ที่
12 ชั่วโมงนี้ก็
แค่
complete look summer แล้วนะครับแต่งตัวได้อย่างเท่มั่นใจไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นครั้งแรกของน้ำหอม
เป็นแล้ว
For Men สูตร Clean Beauty Perfumery บรรจุภัณฑ์เขายังทำจากวัสดุรักโลกด้วยนะครับทุกคนสามารถย่อยสลายได้
ไม่
หาซื้อกันได้ง่ายๆที่ Oriental Princess ทุกสาขาเลยนะครับ